พี่ดิวเรียนภาษาเกาหลียังไงพี่ช่วยสอนแบบเทคนิคการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองได้ไหมคลิปนี้ดิวก็เลยจะมาบอกเทคนิคการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะครับทุกคน 안녕 ก็ย้อนไปคลิปที่ดิวถ่ายพูดเกาหลีหนึ่งวันนะครับก็หลังจากที่ดิวลงคลิปนั้นไปมีคนถามเข้ามาว่าพี่ดิวเรียนภาษาเกาหลียังไงพี่ช่วยสอนแบบเทคนิคการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองได้ไหมอยากลองเรียนด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคลิปนี้ดิวก็เลยจะมาบอกเทคนิคการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะครับทุกคนเทคนิคมันก็ง่ายก็ไม่ง่ายจะยากก็ไม่ยากนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันแรกที่ดิวหัดเรียนภาษาเกาหลีเลยนะครับ เรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองเหรอก็ถ้าใจมันรักอยู่แล้วอ่ะคือมันเรียนแป๊บเดียวมันก็เรียนได้เว้ยทุกคน แรงบันดาลใจก็น่าจะมาจากการเป็นติ่งด้วยแหละมั้งใช่ไหม นานอยู่พอสมควรนะครับก็ฝึกเยอะๆตอนแรกๆมันก็ยากแหละจะเล่าให้ฟังมากเลยว่าช่วงแรกๆที่ดิวเรียนอ่ะคือความรู้สึกมันเป็นยังไงคือมันแบบเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะเรียนได้วะมันก็เหมือนแบบประมาณว่าอยู่อนุบาลอะไรอย่างเงี้ยต้องหัดเขียนแบบพวกกอไก่ถึงฮอนกฮูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้เป็นโน้ตเล่มแรกที่ดิวเรียนภาษาเกาหลีนะครับก็ข้างในก็มีแต่แบบพวกสระอะไรอย่างเงี้ยคือดิวจดไว้หมดพวกคำอ่านฮันกิวอะไรอย่างเงี้ยถามว่าดิวจดเยอะไหมก็เยอะอยู่พอสมควรนะเกือบครึ่งเล่มอยู่นะที่ดิวจดไว้อะ ดิวถ่ายชีตนี้มาแต่แบบยังไม่ได้เริ่มเรียนเลยเว้ยแต่ว่าดิวยังไม่รู้ว่าจะกลับไปเรียนตอนไหนนะครับตอนนี้ดิวก็ลืมไปเยอะมากเลยนะแต่ละคำอะลืมไปหมดอะนี่ก็เป็นชีตภาษาเกาหลีเหมือนกันนะครับแต่แบบทุกคำที่อยู่ในนี้เป็นคำสุภาพหมดเลยนะครับและคือดิวยังไม่ได้เริ่มเรียนเลยรู้สึกผิดมากเลย ตอนนี้กำลังหาเวลากลับไปเรียนอยู่นะครับทุกคนต้องรอดูดิวนะครับไม่รู้ว่าจะกลับไปพูดได้เหมือนเดิมหรือเปล่าดิวก็ลืมไปเยอะมาก ใครที่อยากลองเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะครับสำหรับดิวนะครับก็จะแนะนำประมาณว่ามันจะยากก็จริงแต่ถ้าเราลองเรียนมันไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนเราอยู่เมืองไทยเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบภาษาไทยเว้ยบางคนก็ใช่ว่าจะชอบภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษบางทีมันก็แบบยากจนเกินไปแต่มันอาจจะเป็นเพราะคือเขาอาจจะถนัดเรื่องอื่นมากกว่า ไม่รู้ว่าความรู้ที่ดิวให้ไปวันนี้ทุกคนจะนำไปปรับใช้ได้หรือเปล่านะครับก็ดิวขอยืนยันว่าความรู้ที่ดิวพูดออกไปก็คือมันเป็นความรู้ที่ดิวผ่านมาทั้งหมดเลยแล้วก็ทำให้ดิวอ่ะเคยพูดภาษาเกาหลีได้แบบเต็มที่มากถึงจะบางคำจะไม่ถูกก็เถอะ พูดถึงแฟนคลับที่ติดตามดิวนะครับเวลาว่างน้อยมากบางทีก็เรียนบางทีก็แบบทำงานอ่ะหาเวลาว่างมาถ่ายคลิปยากมากแล้วก็รอดูผลงานใหม่ของดิวเร็วๆนี้นะครับก็จะมี เอ็ม วี F My Work นะครับทุกคนฝากทุกคนรอติดตามผลงานได้ในเร็วๆนี้นะครับก็ไม่สปอยดีกว่านะครับก็ไม่อยากจะพูด ขอเสริมนิดนึงเรื่องการเรียนภาษาเกาหลีนะครับทุกอย่างมันก็อยู่ที่ตัวเองอะว่าเราจะมีความขยันบางคนก็อยากไปเรียนพิเศษแต่แบบไม่มีตังค์ไปเรียนเงี้ยแนะนำเลยว่าให้ลองเรียนด้วยตัวเองดีกว่านะครับค้นหาด้วยตัวเองอะเข้าใจปะคือเราผิดเราก็ต้องแก้ด้วยตัวเองอะดิวก็ขอเป็นกำลังใจสำหรับคนที่อยากลองเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองนะครับทุกคนก็ fighting นะครับสู้ๆนะครับก็ขอให้พูดภาษาเกาหลีได้อย่างที่ตัวเองแบบต้องการนะครับก็ขอให้สู้ๆนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ พอเธอพอเธอ